ทุกคนครับสวัสดีชาวอยู่นอกบ้านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตครับที่เมืองเก่า วันนี้จะพาไปกินของอร่อยนะครับ มีหลายร้านเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อยู่กับเสื้อที่ขายดีมากตอนนี้นะครับ เสื้อช้างจากโรบสินนะครับ เจอกันครับ
ตอนนี้นะครับหลังจากผ่านพ้นวิกฤตของโควิดเนี่ยก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมามากขึ้นครับทุกที่เนี่ยเต็มไปด้วยผู้คนตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังเดินนะครับเราเดินไปที่ถนนโรมานีครับเป็นตรอกเล็กๆสวยงามมากตึกที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสไตล์ Chinese Portuguese นะครับระหว่างทางนะครับแวะเติมความสดชื่นกันที่ร้านพรทิพย์โอทาวนี่แหละครับหลักๆเลยนะครับเข้าไปที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีขนมมากมายเลยนะครับเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของภูเก็ตแล้วก็เมนูสำคัญก็คือว่าใครมาภูเก็ตต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยก็คือขนมโอเอ๋วนั่นเองนะครับอ่าโอเอ๋วเนี่ยก็จะเป็นวุ้นใสๆวุ้นธรรมชาตินะครับแล้วก็เขาจะมีแบบทรงเครื่องแบบนี้นะครับเห็นไหมครับวุ้นเด้งดึงข้างบนเนี่ยคือโอเอ๋วอ่าแล้วก็จะมีโอเอ๋วแบบ original คลาสสิกแบบนี้นะครับหอมอร่อยชื่นใจมากๆขึ้นไปชั้นบนของร้านพรทิพย์นะครับเขาก็จะเป็นระเบียงนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปมองบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ได้สดชื่นสบายตามากๆอ่ะไปต่อกันเลยครับต่อมานะครับเราก็มาเดินถนนคนเดินที่ถนนหลาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นถนนคนเดินประจำของภูเก็ตเลยเขาก็จะมีทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะครับนี่เขาก็จะมีของกินต่างๆมากมายคือของกินเยอะมากบอกเลยนะฮะตรงหน้าที่เห็นตรงนี้นะครับนี่เลยโดนเข้าให้แล้วก็คือห่อหมกทะเล
นี่ครับห่อหมกปลาเจ้าดัง
นะครับเป็นเขาบอกว่าเป็นเอ่อ original classic นะครับอ่าเป็นแบบแนวรสชาติแบบภูเก็ตเป็นยังไงก็มาลองชิมเลยนี่ได้มาแล้วเป็นไงล่ะมายืนกินกันตรงข้างสังกะสีเลยคือคนมันเยอะมากแล้วระหว่างกินก็มีแบบนักท่องเที่ยวเดินชนด้วยเขาก็กลับมาขอขอโทษเราเราก็แบบเออหัวเราะกลับไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกินเสร็จแล้วก็เดินต่อเลยเดินย่อยมาที่โรงแรมออนออนเห็นไหมฮะออนออนเนี่ยเขาก็จะเป็นโรงแรมที่ขึ้นชื่อคนสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับปิดท้ายนะครับมาอยู่กันที่ร้านอร่อยอีกแล้วนะครับก็คือครัวคุณจัดราดหน้าที่นี่เขาจะเน้นหมูสเต๊กสูตรนุ่มอร่อยมากจริงๆนะแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับชอบมากนะครับแล้วก็มีราดหน้าสูตรแบบหมูเด้งหมูนุ่มนะครับมีเนื้อปลาด้วยอร่อยคุ้มค่าจริงๆครับไม่แพงเลยอย่างร้านหน้าที่กินเนี่ยก็หกสิบบาทนะหมูสเต๊กก็สักเจ็ดสิบนะครับสมราคาครับบรรยากาศที่เมืองภูเก็ตนะครับก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานแสงสีเสียงตะการตามากมายเลยนะครับตัวอย่างเช่นอย่างนี้เลยนะฮะที่ไซมอนโชว์เราก็ได้มีโอกาสได้ไปชมนะครับก็เห็นได้ว่าเออรอบเต็มทุกรอบนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจมากทำให้เราได้เห็นว่าเออตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติแล้วนะครับใกล้เคียงปกติแล้วนะฮะแล้วก็มีการจับจ่ายใช้สอยกันดีขึ้นนะครับชาวภูเก็ตก็มาพูดให้ฟังนะครับว่าแบบดีกว่าแต่ก่อนช่วงโควิดมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในเมืองที่เรา ลองนั่งรถแล้วก็ดูตามสถานที่ต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็จะเห็นว่านี่เห็นไหมฮะทุกร้านเนี่ยคนเยอะมากนะครับแล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเนี่ยหลั่งไหลกันมานะครับบางร้านก็อาจจะยังไม่เปิดเนาะแต่ว่าบางร้านก็คือคนเข้ามาเยอะเหมือนเดิมนะครับอ่าแสงสีเสียงก็ใกล้เคียงนะครับเริ่มมีเอ่อ entertainment ต่างๆกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติดังเดิมนะครับ ในส่วนของของฝากนะครับเขาก็จะนิยมมากันที่เซ็นทรัลป่าตองครับอ่าเขาก็จะมีจุดขายของ souvenir ต่างๆนะครับแล้วก็ที่ popular เลยเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาจะชอบพวกก้านไม้หอมระเหยนะครับพวก reed diffuser กลิ่นต่างๆกลิ่นตะไคร้นะครับแล้วก็มีอโรมาต่างๆที่ เอาไว้สำหรับตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยนะครับเป็นมินิมอลเป็นสไตล์ต่างๆมากมายเลยนะครับเขาก็จะมีโซนอยู่ชั้นล่างเลยนะครับของเซ็นทรัลป่าตองก็มาดูกันได้นะครับมาเลือกของไทย คนไทยก็มาซื้อได้นะครับคนไทยก็เยอะนะครับชาวต่างชาติก็เยอะมีทั้งน้ำมันมะพร้าวนะครับสบู่มะพร้าวสบู่เซ็ตของขวัญมากมายเลยครับถือได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นของฝากจาก ป่าตองนะครับก็ให้ทุกวันมีความสุขเมื่ออยู่นอกบ้านนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับกับอยู่นอกบ้านนะครับ